สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยเลยทำเลย
เออทำ
จริงน้อย
นะคะทุก
เลย
อ่ะ
คนกับเพลงล่าล่าล่าสุดของ OST GELBOYS นั่นเองนะคะทุกคนกับเพลง
อืม
กับ
ของเจ้าบัว
ใช
หรือว่าเจ้าเล่ออนของเราเนาะ
เพลงอะไรจ๊ะ
อืม ไม่เท่าเดิมิน้อยอ่ะ
ไม่เท่าเด มน้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
เออ
เราเพิ่งอัดซีรีส์เสร็จ
ก็อัดต่อเลย
ก็อัดเพลงต่อแต่เพลงน่าจะลงก่อนหรือเปล่าหรือลงซีรีส์ก่อนหรืออะไรก็
ใช่เดี๋ยวดูก่อน
เออเดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นกันนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปฟังกัน
จ้า
แต่แบบ รู้สึกถึงความแบบกำลังอินนะน้อยอ่ะนะก็เดี๋ยวไป
กำลังอิน น้อยอ่ะเออน้อยอ่ะ
เออ
ฟังกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
มี membership ให้ได้ support กันด้วยเหมือนเดิมนะคะทุกคนหรือว่าจะ
ใช
ครับผม
กดเป็น
่
Super Thanks ก็ได้เออไปให้กำลังใจเรออนหน่อย
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นเพลงแบบนี้เนาะแบบ
อืม
มันก็คือจะไม่เหมือนเดิมไง ว้าชุดน่ารักจังเลย
เอ อ๋อ คือยังไม่มีเพลงใช่ไหมตกใจ
อ๋อ ยูซาวอ่า เออต้องทำให้แบบดีเนาะ
TikTok
แกตัวจริงน้องหน้าตาดีมากผิวขาวอมชม
เขาหล่อเขาหล่อมาก
หล่อมาก หล่อมาก
เท่มากเลยอันนี้
เขาหน้าเหมือนลีโอนาร์โดตอนหนุ่มๆมาก
มาก
น้อยอ่ะ
โอ้ยแล้วชุดแบบเยี่ยวมาก
ความธรรมดาที่วิเศษจ้ะ
อืม
โอ้โห หล่อ
โห
หล่อมาก
มาก
เลโอนาร์โดมาก
ตาเขาสวยสวย
แล้วถ่ายสยามตอนดึกเวอร์
อืม ว้า
วู้
มีเพลง เอ้ยมีท่าไว้สำหรับ TikTok ไปเลย
ยากมาก
แต่ยากมากสำหรับ
<laughs>
ไม่คิดถึงป้าเลยอ่ะ อะไร
ตามหาอยู่
ท่ายากจังอะลูก
อืม
อะไร เออ
เออ
อู้ เลิศ
เออ ท่ายากมากนะ
ให้มันรู้นี่คือ TikToker นะ
นี่มันตัวมาก
เออ ต้องเป็นที่ที่เขาเคยมาเนี่ย
อ่า ทำ เอ็ม วี เท่มากเลย
เออ เอ็ม วี เท่ทุกคนเลยอ่ะ
จริง
โอ้ยดีอ่ะ
ดีมาก
จริง
เออ แล้วหนูแบบ อะไรขนาดนั้นนะลูก เซลเพียวสูงม
ชุดน่ารักอ่
สุด
าก
ะ
ๆมีเสน่ห์จริง
มาก รับเลี้ยงน้องบัวเลยทุกคน เพลงดีทุกคนเลยอ่ะ
ๆนั่นน่ะสิ
จริงเพลงดีมาก
โอ้ my god
แล้วก็คือเข้ากับทุกตัวละครงงมาก
จริง บ้ามาก
ทำ เอ็ม วี น่ารักเลย
เนาะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่
เออ
อ่
ะ
น้อยอ่ะจริง
า น้อยอายจริง
อื ม น่ารักมาก
ๆเฮ้อ
วัยรุ่นมาก
You pretty much
เก่งมาก
most
จริง
Moscow ตั้ง
On check
Hairstyle
S
Color is my
ไม่เท่าเดิม
สีสวยเนาะ color เขาอะ
มากอ่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
จริง
ลูกี้โอ้ยเก่งมาก
เก่งมา ก
ชอบพอทุกเพลงค่ะ
พอทุกเพลงเลยว่ะบาจริง
จริง
พอทุกเพลงเลยอ่ะ
ทุกเพลงเหมาะกับทุกตัวละครด้วย
มาก แล้วเราก็มันต่อให้
เฮ้ย
เก่ง
คนสมมติว่าแม่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้แต่แบบ
ก็ฟังเพลงเอา
ชอบฟังเพลงแน่นอน
เพลงเพอมากนะ
อืมจริง
แล้วเสียงดีทุกคนเลยบ้าไปแล้ว ทุกคนสามารถร้องเพลงได้เต้นได้
อืม นั่นน่ะดี
จริง
ตรงนี้แหละแบบฮะ
และทุกคนก็สามารถไปขึ้นกอชาป๊อปได้ซึ่งเจอพี่ออมแน่นอนนะคะ
เก่งอ่ะ เออ
เจลบอยไปโชว์ที่แรกด้วยทุกคน
นะแบบสามารถ
รับประกันว่าปึ้ง
ทั้งร้องทั้งเต้นได้หมดเลืยทุกทั้งทั้งสี่คน
อ ม บ้าเนาะ
น่าจะมีเออเพลงเดี่ยว
จริง
จริงแล้ววางแผนมาดีมากนี่ชื่นชมมากเลยนะทีมทำการ
เนาะ
อืม
ตลาดเก่งมาก ทีมคอนเทนต์เก่งมากเวอร์
อืม
แล้วเด็กอะพร้อมที่จะทำด้วย
คือเราเห็นคอนเทนต์ลูกี้ทุกวันเลยเว้ย
เนาะ
ทุกทุกวันเลยเว้ย มันขึ้นมาตลอดแล้วมันแบบ
แล้วส่งน้องไปออกรายการแบบเยอะมากสนุกอะ
เออแล้วมันมันผ่านการแบบ คิดไว้แล้วว่าแบบเราจะปล่อยอันนี้ตอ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 น
คิดมาแล้ว
อืมอืม
นั้น ทุกคนก็คือเก็บงำความลับกันเก่งสุดยอดมากๆ คือไม่โป๊ะไม่อะไรเลย
จริง
มีตอนที่ไปสัมภาษณ์มีมีน้องแบบแอบร้องอะไรมาเราก็ได้แซวไปแล้วว่าเพลงอะไรปะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่จำไม่ได้ว่าเพลงอะไรด้วยตอนนั้นอะแต่แบบ
อืม เออ
เออใช่
รู้เลยว่าแบบน้องทุกคนคือทำการบ้านมาก่อนนั้นนั้น คือเขาคงอัดเพลงถ่าย เอ็ม วี ทุกอย่างไปแบบนานมากๆแล้ว
นานแล้วอ่ะ
แต่ว่า
อืม
เขาต้องพยายามแบบสัมหรือไปอะไรที่ตาม story ที่มันเล่าอยู่โดยที่ไม่ได้ spoil อะไรเลย
ใช่
แล้วก็แบบพอมันเป็นเพลงแทนความรู้สึกบัวปล่อยตอนบัวมันก็ make sense นะ
make sense make sense
เขาก็ตั้งใจทำอย่างนั้นกับทุกๆ
เขาปล่อยมาเป็นแบบนี้ตลอดใช่
อีพี มาโดยตลอดเลยอะ จริง ซึ่งแบบบ้าไปแล้วแก
เก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ
เออแล้วแล้วเนี่ยอย่างเจ้าเลออนเองคือแบบโหคือเขาทั้งแบบร้องดีนะนี่เพิ่งรู้ว่าแบบ
จริง
เต้นได
ร้องเพลงดี
ๆชัด
้
เต้นเก่ง
แจ๋วเลย
เต้นได้ในวงเล็บเต้นดีมาก
มาก เต้นเก่งมากเลยคือแบบ
จริง
challenge คือแม่ป้ายากแล้ว
ใช้ body แบบ
ใช่
แม่ป้าขอโทษล่วง
แม่
เออ
หน้า
ป้ายากละ
เลิกกลางน้องนิวพี่ซ้อมสามวันนะลูก
ใช่
มัน
คือใช้เวลานานมาก
สามวัน
ชักกระตุกมากคือเพลง
แต่ว่าคิวอะไม่ไป
ไม่ได้พี่ทำข้างเดียวไม่ได้อะไรไม่ได้เลย
ได้แค่ท่า นะ
เออเพลงคนอื่นก็ยากไปหมดทุกคนแต่แบบ challenge ของแบบหลายๆคนน่ารักมาก
อืม จริงน่า
จริง
เฮ้ย
รัก
ก็ support เด็กๆ รู้สึกว่าแบบเก่งกัน
ใช่
ฉันรอดู
มากๆ
จริง
เซียนหลังเฮ็ดอย่างเซียนหลัง
เห็นเห็นสีเสื้อแต่ละคนแล้วแบบ
ฉันชอบพี่หลังมาก
ตลก แค่เห็นก็ขำจะบ้า
เสื้อปูนนะคะเสื้อ
จึ้ง
เสื้อปูนเสื้อปูนเท
ปูน
จึง
เทเลทอบบี้มากเพราะว่าหลากหลายสี
สี
จริงฉันชอบว่าพี่หลังจะพาน้องไปทำอะไร
นะ
จริงรู้สึกว่าเด็กๆน่ารักเป็นปีของเขามากเลยอันนี้แบบเป็นกำลังใจให้มากแบบ
อืม
ในนี้คือเซเพียวสูงมาก
มาก
คือได้จะมองเขาหล่อเขาก็หล่อมากทุกคนจะมองเขาสวยเขาก็สวยมากคือเป็นเด็กที่แบบบ้าไปแล้ว
เขาเป็นคนหล่อ ใช่
มีความลื่นไหล
ใครปั้นหน้าอะไรขึ้นมาขนาดนั้นนะบ้าไปละ
มี มีเสน่ห์มากเลยอะ
เหมือนรูปปั้นเลย
อืม
ตอนจังหวะเต้นช้อนตาเอยอะไรเอยคือรู้สึกว่าแบบโหน่ามองมากอะ
เนาะ แล้วเป็น เอ็ม วี ที่มีน้องคนเดียวอ่ะ
จริงเก่ง
แต่แบบ น้องสามารถแบบดำเนินเรื่องอะไรไปแบบแล้วใช้
จริง
body อะไร
เนาะ
หา
ตอนที่เหมือนมีเงาเงาอีกสักคนหนึ่ง
หอ มมาก
เออเออเออ
ขึ้นมาอันนั้นคือแบบโหดีมาก
เท่มากเลยเนาะ
จริงจริงเขาตั้งใจทำอ่ะ
แล้วเต้นเราเลื้อยไปไหนอะลูก คือ
เออ
ใช่
แบบกระดูกกระเดี่ยวป้าก็ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
คือแบบเก่งมากจริงๆแล้วเพลงเพลงเพราะมากเลย
จริงเลออนเก่งมาก เพลงเพราะ
เพลงเพราะ
ดีเลยแบบชอบเลยทุกคนฟังปุ๊บแบบ
แก ดีมาก
เนาะ
ดีดัง
คิดว่าดัง
จริงปังแน่นอน
จริง เพลงแบบคนอกหักแบบคิดถึงเธอ
ไม่เท่า
เออ
คิดถึง timing ตอนนั้นจังเลยจ้า
กัน
ตอนที่เรายังรักกันจ้าอะไรอย่างงี้
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น่าจะโดนใจหลายๆคนปะเออ
จริง
ก็นั่นแหละทุกคนใครหลงมาดูคลิปนี้แล้วก็แบบยังไงก็ตาม support เด็กๆ GELBOYS ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ซีรีส์เราก็ทำอยู่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ยังไงอย่างที่บอกไปนะ ตามไปย้อนดูได้นะคะทำทุก อี พี เลยทุกคนแล้วก็มีสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ด้วยไปดูใน playlist ของ GELBOYS ได้นะคะ
ใช่จ้า
เพลงก็ทำครบทุกคนในอนาคตถ้าเขามีเพลงอีกก็ทำอีกนะคะ
แน่นอ่น
ใช
ใช่ก็จะ support เด็กๆกันไปยาวๆนะจ๊ะทุกคน
ครับผม
ฝากด้วยไปให้กำลังใจเจ้าบัวกันเยอะๆนะคะ
เย้
เจอกันใหม่เพลงหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย